สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CookinTV นะคะ ซึ่ง ช่วงนี้เนี่ยก็ยังต้องกักตัวกันอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ไปรับเชื้อโรคข้างนอกที่ไหนอะไรยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยเฟิร์นมากับอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทุกคนฮิตตลอดเวลานะคะ คิดว่าทุกบ้านนี่ก็คือแบบว่าต้องกินนะคะ หรือว่าอาจจะสั่งซื้อมานะ ช่วงนี้เนี่ยหนีไปไม่พ้นกับเมนูชานมไข่มุกทุกคน แต่ว่ามันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เฟิร์นต้องบอกเลยว่า อันนี้ไม่ใช่เมนูที่เฟิร์นจะมาสอนทำแต่เป็นเมนูที่เฟิร์นจะมาลองทำดูนะคะ เพราะว่าเฟิร์นได้ไปเห็นร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าดังมากๆ เป็นร้านของยูทูบเบอร์นะคะ นั่นก็คือตัว Bear House นะคะ เฟิร์นทำการสั่งตัวชานมมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเซตนะคะ นี่เป็นชานมสูตร original เป็นชานมบ้านหมีหน้าร้านนะคะ แต่ที่สำคัญวันนี้เนี่ย เราจะมาลอง product ใหม่ของเขากันนะคะ ซึ่ง มันน่าสนุกมาก ซึ่งมันเหมาะกับการที่เราอยู่บ้านในตอนนี้แล้วน่าจะเบื่อกันนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบกินไข่มุกเนาะ ทาง Bear House เนี่ยเขาก็ผลิตตัวไข่มุกโมจิบ้านหมีมาทุกคน ซึ่ง เพื่อนๆจะได้ซื้อมาลองทำกันนะคะ อันเนี้ยเฟิร์นเห็นแล้วแบบอุ้ยอยากลองทำบ้าง ด้วยความที่ว่าเรายังไม่เคยไปที่ร้านเขาเลยนะคะ เฟิร์นยังไม่เคยไปที่ร้าน Bear House เลยนะ ไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตาม เพราะว่าเฟิร์นเห็นว่าคนเยอะมากนะคะแต่ถามว่าอยากลองกินไหมคืออยากลองมาก เฟิร์นก็เลยทำการสั่งซื้อเป็นชามานะคะ แล้วก็เห็นว่ามันมีตัวไข่มุกโมจิ ซึ่งเราสามารถทำเองได้คือแบบอุ้ยคือดี เราอยากลอง เราอยากรู้ว่าแบบสูตรแป้งของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำตัวไข่มุกโมจิบ้านหมีกันดีกว่าว่า มันจะทำง่ายจริงๆหรือเปล่าแบบทุกคนสามารถซื้อไปทำได้จริงหรือเปล่านะคะ โดยที่เซตที่เฟิร์นซื้อมาเป็นเซต combo แบบสามเก้าเก้าก็คือมีชานมบ้านหมีอะค่ะสามขวดแล้วก็มีตัวโมจิตัวเนี้ยมาเป็นเซตนะคะ อีกกระป๋องหนึ่งเนาะซึ่งถามว่ารอนานไหมเนี่ยก็คืออาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเขาผลิตใหม่นะคะ สดใหม่ตลอดเวลานะ ตอนที่เฟิร์นเข้าไปเช็คก็แบบอู้รอนานเหมือนกันเนาะประมาณ สามถึงห้า วันนะกว่าจะได้ของนะ แต่ก็แบบโอเคแพ็คมาดีอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองทำไข่มุกบ้านหมีกันดีกว่า มาดูซิว่าเฟิร์นจะทำออกมาได้ ง่ายแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในตัวกล่องเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้าง หรือมีวิธีทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาลองแกะดูก่อนนะคะ นี่นะคะจะเป็นกล่องนะ ข้างหน้าจะเขียนว่าไข่มุกโมจิบ้านหมีเป็นแบบ ดี ไอ วาย นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม สามารถเสิร์ฟได้ สิบสองถึงสิบสี่ ที่เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอเปิดดูก่อนนะ ข้างในนะคะก็จะเป็นตัวแป้งนะคะของเขาเนาะ นี่มีสัญลักษณ์ Bear House เรียบร้อยนะคะ น่ารักมาก เออดูดีเลย ทุกคนดูสิ เป็นแบบถุงนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ เป็นการซีลแบบ ไม่ได้เป็นแบบติดกระเทปปกตินะเธอ เป็นแบบอารมณ์แบบโรงงานนะคะ คือแบบเป็นถุงพลาสติกเก็บเรียบร้อยนะคะ โอเคนะเฟิร์นว่าอันนี้ร้อยแปดสิบกรัม นะคะ นี่เป็นถุงแบบนี้เนาะอ่ะตอนนี้เราแกะแป้งออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตดมดูก่อนนะว่าแป้งชนิดนี้เป็นแป้งอะไรนะคะเฟิร์นไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวเขาจะมีกลิ่นข้าวค่อนข้างชัดนะคะ อืมกลิ่นแทบไม่มีเลยทุกคน ต้องเป็นแป้งที่เขาทำใหม่แน่ เป็นแป้งแบบ ต้องไม่ใช่ข้าวเหนียวแบบปกติแบบข้าวเหนียวไทยอาจจะไม่ใช่เลยนะคะ แต่ก็มีกลิ่นจางๆนะทุกคน คิดว่าน่าจะเป็นสูตรข้าวหลายๆชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะมาเป็นข้าวแป้งไข่มุกโมจิตัวนี้นะ จมูกแบบเฟิร์นก็ยังเดาไม่ค่อยออกนะคะ <laughs> จริงๆแล้วกลิ่นถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวมันจะชัดมากกว่านี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันดีกว่าค่ะ เราจะทำ ใช้ประมาณสามสิบหกกรัมก็พอเนาะวันนี้นะคะ สำหรับประมาณ สองถึงสาม แก้วก็พอจ้ะ ที่เหลือเฟิร์นจะเก็บไว้ก่อนเพื่อเอามาทำเป็นเมนูอื่นกันนะคะ
เราจะใช้ตัวแป้งไข่มุกโมจินะคะ ทั้งหมด สามสิบหก กรัมนะคะ เทลงไปในถ้วยนะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ เทลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ทำการนวดนะคะ ตอนแรกนี่ก็อาจจะคนให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนเนาะ เพื่อจะได้เวลาเราปั้นเนี่ยมันจะไม่ติดมือมากนักนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอได้เป็นก้อนจับตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้มือของเรานะคะ นวดตัวเจ้าแป้งโดนะคะ ที่เป็นโดไข่มุกโมจินะคะ ให้เข้ากันจนเนื้อมันเนียนติดเป็นก้อน เป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ กลมๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆนะคะ แบ่งตัวก้อนของแป้งไข่มุกโมจินะออกมานะคะ โดยก่อนที่จะแบ่งออกมาเนี่ยให้นวดอีกหนึ่งครั้งให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหยิบออกมานะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ขนาดแบบที่เพื่อนๆต้องการนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ใหญ่เกินหลอด คือก็คือประมาณไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ก็ประมาณเจ็ดมิลก็พอหรือห้ามิลก็พอสำหรับคนที่แบบชอบเม็ดเล็กๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแป้งไข่มุกของ Bear House เนี่ยปั้นง่ายมากนะคะ ซึ่งมันไม่ติดกันเลยนะทุกคนเห็นปะพอเวลาปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ นำหม้อนะคะ มาต้มน้ำให้เดือดแบบเดือดเยอะๆเลยนะคะ แบบปุดๆแบบนี้นะ จากนั้นเราก็เอาเม็ดไข่มุกที่เราปั้นไว้นะคะ ลงไปนะคะ ต้มนะคะ ในน้ำเดือดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการต้มตัวเม็ดไข่มุกตัวนี้นะคะ หลังจากครบเวลาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาหม้อนะคะ พักเอาไว้อีกเป็นเวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลา สิบ นาที เราก็จะใส่ตัว น้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อเพื่อให้เจือจางลงเนาะ แล้วก็จะทำให้เราตักเม็ดไข่มุกของเราขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้กระชอนนะคะ ค่อยๆตักเม็ดไข่มุกของเรานะคะ ขึ้นมาพักไว้ใน ถ้วยใบเล็กก่อนนะคะ ซึ่งพอเราเอามาพักในถ้วยแล้วนะคะ เรียบร้อยหมดเรียบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวไซรัปลงไป ซึ่งวันนี้เฟิร์นจะใส่เป็นตัวน้ำเชื่อมนะคะ แบบเรียกว่าเป็นน้ำเชื่อมเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ทำการคนผสมตัวเม็ดไข่มุกกับน้ำเชื่อมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอพักไว้ก่อนสักประมาณ สองถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ พอพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะนำไข่มุกพวกนี้นะคะ ไปทำการตักเสิร์ฟกันดีกว่านะคะ เม็ดไข่มุกน่ากินมากนะคะ ไม่ค่อยใหญ่มากเกินไปเนอะ ก็เม็ดประมาณนี้นะคะ สวยนะคะ ใสๆนะ ดูนุ่มนิ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยใบใหญ่เนาะ ใส่ไข่มุกของเรานะคะ ที่ทำการพักแช่ไว้ในน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปในแก้ว แล้วก็ทำการใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ตามชอบ แล้วก็อย่าลืมตัวชานมนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ อันนี้ซื้อมาในเซตเนาะ ก็เอามาทำคู่กันได้เลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากนะคะ แค่นี้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทางเจ้าของร้านนี่เขาก็ให้หลอดไข่มุกมานะ ก็อย่าลืมเสียบลงไปด้วยนะคะ จะได้กินได้ง่ายขึ้น อย่างที่บอกไปเม็ดไข่มุกก็ไม่ควรจะใหญ่เกินตัวหลอดเนาะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับชานมไข่มุกที่ต้องบอกว่าเป็นไข่มุกโมจิของ Bear House ซึ่งต้องบอกว่าวิธีทำง่ายมากมากจริงๆนะทุกคนคือแบบเฟิร์นรู้สึกว่า มันสนุกดีนะ แล้วก็แก้เบื่อได้ในระดับหนึ่งแต่จะต้องใช้เวลาในการปั้นนิดนึง หรือบางคนอาจจะมีจินตนาการ มากกว่าการปั้นไข่มุกเป็นลูกกลมๆอาจจะปั้นเป็นอย่างอื่นก็ได้นะลองไปทำเป็นพวกคล้ายๆแบบ น้ำแข็งใสก็น่าจะเหมาะนะคะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาชิมแล้วล่ะ เฟิร์นขอลองชิมในแบบที่เฟิร์นทำดูก่อนว่าอร่อยขนาดไหน และเดี๋ยวถ้าหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเฟิร์นจะเดินทางไปที่ Bear House ดูนะคะว่าที่ร้านเนี่ย original จริงๆแล้วเขารสชาติเป็นยังไง ซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ไปมาแล้วแหละ แต่เฟิร์นยังไม่ได้ไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีโอกาสนะคะ เพราะว่าเฟิร์นมีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะคะ เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบ ไปชิมที่ร้านเขานะคะ ตอนนี้นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เรามาชิมในสูตรที่เราทำก่อนนะ แป้งเป็น original ของทาง Bear House เขานะคะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะ เฟิร์นใส่น้ำแข็งเพื่อความชื่นใจ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนิดนึงขอชิมก่อนละกันเนาะ อืม อืม เฮ้ยทุกคน คือแบบ หืม ต้องบอกว่า ไข่มุกเขาอะแป้งอะแป้งไข่มุกเขาอะค่ะ มันนุ่มทุกคนมันไม่เป็นไตแบบแข็งๆอะ ซึ่งซึ่งเขาเขียนไว้ให้เฟิร์นดูแล้วนะว่าในใบในใบในการทำอะค่ะเขาจะบอกว่า มันจะนุ่มหรือแข็งหรืออะไรทั้งหลายทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะคือไฟในการต้ม เวลาในการต้ม เมล็ดไข่มุกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ซึ่งเฟิร์นทำไซส์ค่อนข้างที่จะแบบออกไปทางเล็กนิดนึงนะคะแล้วก็ ตอนต้มเพื่อนเห็นแล้วเวลามันเดือดอะ ลงไปอะเม็ดมันจะฟูฟุดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็วิธีการปั้นเม็ดของเขาซึ่งแป้งของเขาเฟิร์นรู้สึกว่า มันไม่เหมือนแป้งที่เราต้มหรือทำไอ้ทอปิโอก้าหรือไข่มุกโบบา ที่เป็นสไตล์ไต้หวันนะคะ คือแป้งเขาเนี่ยเวลาเราปั้นเป็นเม็ดแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดกันนะคะเดี๋ยวเฟิร์นขอชิมอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเฟิร์นวางก่อนเนาะ อืม โอเค เสร็จแล้วเรามาคุยกันต่อก็คือพอเราปั้นนะคะปกติแล้วเนี่ยแป้งโบบาเนี่ยเวลาเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีการโรยนวลแป้งเพื่อไม่ให้ตัวเมล็ดโบบาของเราเนี่ยมีการเชื่อมติดกันเวลาเราต้มถูกไหมแต่แป้งของทาง Bear House เนี่ย มันจะปั้นได้เลยนะคะแล้วก็ทิ้ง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 ลงไปเลยมันจะไม่ติดกันเลยนะทุกคนซึ่งคือแนะนำว่าเวลาปั้นอะค่ะมือเราเนี่ยนะพอมันเริ่มมีแป้งติดเยอะๆค่ะให้เราไปล้างและเช็ดให้แห้งแล้วค่อยมาปั้นต่อนะเพราะว่ามันเหมือน เราปั้นด้วยมือค่ะมันแป้งมันจะแห้งนะคะมันจะเป็นสะเก็ดมันจะปั้นแล้วรูปมันจะไม่เนียนนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะคะที่เฟิร์นทำนะแต่ก็ รสชาติอร่อยนะซึ่งทำให้รู้สึกว่าเออ ขนาดแป้ง ดี ไอ วาย เขาเนี่ยเราซื้อมาทำเองมันยังอร่อยเลยทุกคน ฉะนั้นถ้าที่ร้านนี่มันก็ต้องน่าอร่อยเหมือนกันเนาะสำหรับใครหลายๆคนที่ชิมแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่าที่ร้านอร่อยไหมอะไรยังไงหรือว่าใครที่ลองไปซื้อแล้วเนี่ยมาบอกกันหน่อยซิว่าอร่อยกันขนาดไหนรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยได้ทำไข่หมูเองซึ่งมันง่ายมากซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะได้เห็นว่าเรามีอาหารคาวเข้ามาบ้างนะคะซึ่งเฟิร์นเห็นว่ามีหลายๆคนอาจจะให้เฟิร์นทำอาหารญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวเมนูในคราวหน้าเฟิร์นจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูประจำบ้านที่ญี่ปุ่นนะคะที่ทุกบ้านในญี่ปุ่นจะต้องมีเมนูนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวมารอดูกันในสัปดาห์หน้านะสำหรับ คลิปในวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอย่าลืมมาพูดคุยกันด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวขอ ไปกินน้ำให้ชื่นใจหน่อยอุตส่าห์ทำเป็นเวลานานเหมือนกันนะกว่าจะได้นะคะแต่ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกหลายขวดเดี๋ยวค่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวจะให้ไปคนในบ้านชิมด้วยว่าอร่อยขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย